อ่ะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับกับพวกเรา
ทีนี้ก็บอกว่าชาวบ้านขนหัวลุก
ฮะ
กองทัพหนอนผีเสื้อยักษ์ใหญ่สุดในโลกหายากนับล้านบุกปั๊มน้ำมัน
โอ้โห
ลุมกินใบกระท้อนพันปุยฝ้ายราคาแพงเหี้ยนทั้งต้น
โอ้โห
แถมตายยั่วเยี่ย เคลื่อนกิน
ใจยั่วเยี้ย
ใบข้างๆอีกสองต้นเนี่ยโอ้โหอันนี้อันนี้เป็นเป็นหนอนยักษ์นะ
อันนี้เขาบอกว่านายนายฟิตใช่ไหมฮะนายฟิตลุลาลุนาวันนะฮะอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของปั๊มน้ำมันพงพัฒนาพาณิชย์อ่าเลขที่
วิสุนาวัน
เก้าสิบเอ็ดทับสาม หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลสองพี่น้องเอ่อตำบล
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เอ่อว่ามีหนอนผีเสื้อยักษ์ที่หายากนับล้านตัวบุกเข้ากินใบต้นกระท้อนนะฮะที่ปลูกไว้เหี้ยนทั้งต้นภายภายในสี่วัน
อืม
อืม
กระท้อนปุยฝ้ายเนี่ยนะ
ฮะยัง ยังเคลื่อน
เคลื่อนกระบวนบุกไปกินกระท้อนใน
อ่า
เคลื่อนกระบวนเอาหมายถึง
กระท้อนอีก เคลื่อนกระบวนเลย
ย้ายไปกินอีกต้นใกล้ๆเนี่ยนะ
ขยับไป
เออ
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 เนี่ยเขาบอกเคลื่อนกระบวนเลยเขา
มันชวนพวกมันไปอะไร
ใช่
เขาไปเป็นกระบวนเลยเขา
ไปที่
เขาก็มาเป็นมาเป็น
เป็นล้านล้าน
ล้านล้านตัวเนี่ยนะเขาก็ลุมกินแป๊บเดียวนะ
อีกสองต้น
อืม
ครับเขาบอกว่าเหลือเหลือเพียงกิ่งก้านและรังดักแด้นับพันที่โผล่ขึ้นมาแทนโดยพบหนอนผีเสื้อยักษ์ที่มีลำตัวสีเขียวอ่อนมีขนปุยสีขาวขึ้นเป็นแถบตลอดลำตัวขนาดความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ฮะ
จำนวนมากมายไต่ลงมาตามกิ่งก้านและลำต้นเพื่อไปกินต้นใบกระท้อนอีกต้นที่อยู่ห่างประมาณ สิบห้า เมตรขณะที่ชาวบ้านเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มต่างกันพาแวะดูกองทัพหนอนและต่างพากันขนลุกขนพองเก่า
อืม
อย่างไรก็ตามจากการตรวจหนอนยักษ์ที่พบเป็นหนอนใบกระท้อนหรือหนอนตัวอ่อนผีเสื้อเป็นผีเสื้อกลางคืนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อกางปีกเต็มที่จะมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรตัวหนอนมักจะกินใบกระท้อนฝั่งเทพทาโร อ่าฝรั่งสิฝรั่งนะครับฝรั่งเทพทาโรมะเยาอบเชยกระบุนทองโหลง
อืม
ยี่เข่งอินทนิน เป็นอาหารโดยผีเสื้อเมื่อออกจากดักแด้สามารถผสมพันธุ์ได้ทันทีและวางไข่สีขาวอมชมพูไว้ตามใบของพืช
อ๋อ ฮะ
แล้วเลือกเลือกกินยินดีๆซะด้วยนะ
อาหารเนี่ยนะ
<laughs>
ไอ้ที่เปรี้ยวๆก็ไม่กิน
อบเชยเนี่ยนะ
เอออันนี้
โอ
อบเชยก็เป็นข้า
้
อบเชย
วยาใช่ไหมเป็น
อื
ใช่
ยายาโบราณน่ะนะ
ม อ่ะอันนี้เขาบอกอีกข่าวหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าชาวบ้านหนองคายแตกตื่นรอยประหลาดคล้ายพญานาคโผล่ที่หน้ากระจก รถเก๋งนะฮะหลังคาและ ฝาท้ายกระโปรงนะฮะฝาท้ายกระโปรง เชื่อม
โชคลาภการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
เชื่อว่ามาเชื่อมโอ้โห
เชื่อว่า
เชื่อว่าให้โชคลาภและจะเจริญรุ่งเรืองนะครับโอ้อันนี้นะครับเมื่อวันที่หกธันวาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีบรอนเงินนะฮะทะเบียนสบฤษีออ่างแปดหกสามศูนย์
แม่
นะครับที่กรุงเทพมหานครนะฮะของนายสุภพล คำอภิวงศ์นะฮะอายุ สี่สิบ ปีประกอบอาชีพธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพเอ่ออยู่ที่เลขที่เก้าเอ่อ
บ้านเลขที่เก้าสิบหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่ทับหนึ่ง
ทับหนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งสี่แปด
ตั้มหนึ่งหนึ่งสี่แปด
เออ
ไปอ่านกลับกันหมดแล้วเอาใหม่ตรงนี้
นะฮะ
บ้านเลขที่ เก้าหนึ่งสี่ทับหนึ่งสี่แปด
สี่แปด
ตำบลในเมืองอำเภอหนองคาย
อ่ะ
เอาคือจังหวัดหนองคายนะ
ฮะ
หลังชาวบ้านล่ำลือกันมีรอยพญานาคปรากฏบนรถยนต์เก๋งดังกล่าวพบรอยเลื้อยคลานขนาดใหญ่ความกว้างประมาณ สี่ถึงแปด นิ้ว
ฮะ
ตั้งแต่กระจกด้านหน้าหลังคาฝากระโปรงลงมาทางท้ายรถเนี่ยนะ
ด้านท้าย
ฮะ
โดยชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างแห่แหนนำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้บูชา
ฮะ
เพราะเชื่อว่าพญานาคมาให้โชคลาภและจะนำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนอกจากนี้แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ทราบข่าวก็ได้นำลอตเตอรี่มาขายโดยเฉพาะที่มีตัวเลขตรงกับเลขทะเบียนรถได้ขายหมดเกลี้ยงภายในพริบตาเขาว่างั้น
อืม ไม่มีเหลือว่างั้นเถอะอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ทำไมถึงละรอยแบบนี้มักจะเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคาย นะฮะนี่หนองคายซึ่งได้ขนานนามกันว่าเป็นเมืองพญานาคนี่แหละครับและก็มีบั้งไฟพญานาคสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่มีผุดให้เห็นและแม้แต่ฝรั่งมังค่าแม้แต่ก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้
ครับ ครับ
ว่าเกิดจากอะไรใช่ไหมฮะ
ถูกต้องฮะคือก็ก็คือ หนองคายเนี่ยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยว
ใช่
อ่า
นะที่จะไปดูพญานาค ดูไฟพญานาคกันอันนี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องที่ดีนะ
ฮะก็ เป็น
แล้ว
แล้วเป็นตำนานเล่าขานกันมาชั่วนาตาปีนะฮะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะเกิดจากอะไร
ครับ
ตาม
ก็ไม่รู้แต่ทีนี้ว่า
ไม่รู้
แต่เรื่องราวอย่างเงี้ยเกิดบ่อยเกิดในบ้านคนบ้างในรถเนี่ยในรถนี่ก็บ่อยนะฮะเนี่ยจะมีรอยลักษณะอย่างเงี้ยเลื้อยเหมือนมีตัวอะไร อ่าสิ่งมีชีวิตเลื้อยคลานขึ้นไปบนรถอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ ซื้อหวยนะซื้อได้
ฮะ
แต่ว่าอย่าไปทุ่มทุนจนแบบหมดตัวอะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ก็
ฮะ
ก็ติดไว้ไปนวม
ข่าวข่าว ข่าวเสาก่อนที่แล้วเราเราก็อ่านเจอเหมือนกัน
ฮะก็จะมี
อ่าอ่า
ก็พญานาคอ่ะ
เรื่อยๆนะฮะมีเรื่อย
ครับครับ
เออแล้วก็วัววัวที่ออกมาเราก็เจอเจอแล้วก็ออกซะด้วย
ๆอ่า ฮะ นะอ๋อ
คือกราบไหว้บูชานี่ถือเป็นเรื่องปกติของคนไทยเรานะ
ใช่
นะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องการพนันเนี่ย
คนไทยเราเห็น
ก็เอาเอาเอาพอหอมปากหอมคอ
เรื่องแบบนี้เกิดกับสังคมไทยมายาวนานนะครับเรื่องกับความเชื่อบางทีอาจจะมีรอยอะไรอาจจะมีจริงหรือไม่จริงแต่ว่า
อ่า เราเราเราไม่ลบหลู่ละอันนั้น
หวย และทั้งนี้เราไม่ได้ลบหลู่ฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเรื่องของโชคลางเรื่องหวยเข้ามาเกี่ยวข้องทุกครั้งนะฮะ
<laughs> เอาไปดูคลิปกันสักหน่อยไหมฮะคลิป
อ่ะดีดิ
คลิปวาดภาพนะครับวาดภาพอย่าง
ขอบคุณคลิปจากยูไล
พิเศษเลยอ่ะลอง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 ไปดูว่าเขาวาดออกมาอย่างไรถึงได้สวยงามอ่าเสมือนจริงอย่างนี้นะครับเป็นคลิปนะครับอ้าวลองไปดูกัน
อ่ะ ขอขอชมหน่อยฮะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงคุณหยอง
โอ้โห อันนี้ต้องยอมเลยว่าฝีมือจริงๆนะ
โอ้
เราดูเออแม่เราขนาดเราดูเนี่ยนะฮะเราก็คิดว่าเหมือนภาพถ่ายเลยนะ
เหมือนถ่ายรูปออกมานะ
เหมือนถ่ายรูปมาเลยเขาวาดได้ดีมากเลย
ชัด
มีมันมีชีวิตชีวามีจิตวิญญาณมีจิตวิญญาณ มันไปดูแล้วมีจิต
โอ
เออ
วิญญาณ
้
ว่าคนเก่งมันก็เก่งจริงๆอะนะเออ
เก่งจริงๆนะฮะอันเนี้ยมันแม่
จิต
อย่างเล่น
ต้องยอม
วิญญาณแบบนี้
ตลกเนี่ยก็ใครจะมาเก่งกว่าพวกเราไม่มีอีกแล้วนะ
เหรอ
ไม่มี
แต่อ่านข่าวเนี่ย
เออใช่
ใครจะมาแย่เท่าพวกเราไม่มีอีกแล้วนะ
เก่งเก่งด้วยความสามารถ
นี่แหละนี่เป็นอันนี้เป็น อันนี้เป็นความหลักแหลมของ เจ้านายเราเจ้านายเราเขามองเขาเห็นให้เห็นอะไรหลายๆมุมไงเออมุมนี้ดีมุมนี้เก่งมุมนี้ฉลาดอ่ะมุมนี้โง่เออมุมมุมนี้ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
นัก อ่า แต่แต่เรามันหลากหลายไง
มันหลากหลายใช่ฮะ
คือหลากหลายอย่างเรามีอาชีพเป็นศิลปินแต่เราเราก็มานั่งอ่านข่าวแล้วมันมันไม่ใช่เป็นข่าวก็แล้วเราเรียกว่าเอาเหตุบ้านการเมืองมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ มานั่งเล่า
มาเล่ากันฟัง
ในแง่มุมของพวกเรา
กัน ในแง่มุมของพวกเราไม่เกี่ยวคนอื่น
ใช่ เราไปเจอที่ไหนอะไรเราก็มาเล่าให้ชาวบ้านฟัง
จ้ะ
ถูกต้อง
อันนี้อันนี้จริงอันนี้เราก็มีความสามารถมากนุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าเซเว่นนี่โอ้โหหายาก
เนี่ย นะ ไปเจอที่ไหนลองอ่านสิอภิยอดอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่าลองอ่านนี้
นุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าผ้าเข้าเซเว่น
ใคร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 เข้าใครเข้า วัยรุ่นสาวโชว์วิวโอ้โหผู้หญิงซะด้วย
นะ วัยรุ่นสาว โอ้โหผู้หญิงอีก
เออนุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าเซเว่นซื้อถุง
ถูสูงยางโดนด่าขรมเขาว่างั้น
ว่าโธ
เออนี่มันมันคิดอะไรพิเรนพิเรนอย่างนี้นะครับแนวหน้าเขาบอกว่าในโลกสังคมออนไลน์
จากแนวหน้าจากแนวหน้า
ฮะ
ขณะนี้ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของหญิงสาวกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
มีคลิปโชว์ไหมครับไหนลองโชว์หน่อยสิ
โอ้ถ้ามีก็เหลือเกินนะนะ
นั่นไงโอ
<laughs> นี่ไง นี่ไงเขาบอกว่ามีหญิงสาวกลุ่มหนึ่งที่ได้อัดคลิปวิดีโอกันอย่างสนุกสนานโดยหนึ่งในนั้นได้นุ่งผ้าเช็ดตัวเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
้
อ๋อแล้วก็
ซึ่งเพื่อนภายในกลุ่มได้ถามว่ามาทำอะไร
อ๋อ
หญิงสาวคนนั้นก็บอกไว้ว่า
มามาซื้อถุงยาง <laughs> เออนี่ซื้อรถอะไรดีกินอะไรดีว่ากันไป
<laughs>
เออ มีหลายกลิ่น
โอ้ยช่างน่ารักเก่งเหลือเกินแม่คุณทูนหัว
แล้ว ดูดูดูเขาทำ
อือ
แล้วเขาก็หัวเราะกันอย่างที่พวกเราเราอ่านข่าวกันเนี่ยนะบอ้กสนุกสนาน
โอ อันนี้ โอ้ยพ่อแม่เขาเห็นเขาจะมีความรู้สึกยังไงหรือว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนแล้วนะก็ประมาณนี้คง
<laughs> สั่งสอนแล้วอาจจะไม่จำไง
เออเออใช่อาจจะ
นี่อายไปถึงพ่อแม่ไหมเนี่ย
อ่าอันนี้ขอ
คงอายอะนะ
อาโพสหน้าชัดๆอู้ยตายแล้ว
มีไหมคะคุณคุณพี่คะถุงยางแบบนี้มีไหมคะ
อืม อืม เออรสเชอรี่
กลิ่นแอปเปิ้ล
เออ
แอปเปิ้ล เออน่ารักเชียวโอ้ยเก่งเหลือเกินแม่คุณเอ้ย
เออแม่คุณเอ้ย ยังสาวยังแซ่อยู่
ไม่สาวนะฮะผมว่าไม่เกินยี่สิบปีนะเด็กคนนี้น่าจะอายุไม่มากนะฮะ
เออ
อืม
แต่เธอเก่งขนาดนี้อนาเธออนาคตเธอไปได้สวยแน่
ไปไกลนะ
ไปไกลแน่ฮะไม่ต้องห่วงอะไปฮะไกลผู้ไกลคนแน่นอนนะฮะ
เออ
ไปอยู่กับฝรั่งมังค่าก็น่าจะดีนะผมว่านะอย่ามาอยู่เมืองไทยเลย
ไปทำงานไปทำงานถ้ามีความกล้าอย่างนี้
เอออ่านะฮะ ฮะ
ต้องไปทำงานกับฝรั่งอะไรอย่างนี้เหรอ
ฝรั่งอะไรเงี้ยฮะมาไปอยู่อ่ะ
ตายแล้วนุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าไปในเซเว่นไม่ได้มีคนเดียวมาไหล
เออ เออไปอยู่อเมริกาไปเอออยู่น่ะเออ
<laughs> โอ้ยหลายคน
ฮะโอ้
คุณพี่มีรสเผ็ดๆไหม
นี่
นั่นแหละเพื่อนๆกันนั่น
คะ
เอายิ้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักเชียวเธอโอ้ยน่ารักเชียวเออ
ทั้งนี้ทั้งนี้เขาบอกว่าหลังจากที่คลิปวิดีโอได้ถูกเผยแพร่ออกไป
ฮะ
ทำให้มีผู้คนมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ของการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก
ฮะ
โดยส่วนใหญ่เขาว่าไงรู้ไหม
เขาว่ายังไง
เขาก็ด่าว่าสิ
เอาไม่โอ้ถ้าคนชมก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ
อ่า
<laughs> นะฮะเออ
<laughs> เขาก็บอกว่าแหม ทำเข้าไปได้ยังไง เอออย่างไรก็ตามมีผู้สังเกตว่าหยุดหญิงรายดังกล่าวอาจใส่เสื้อผ้าไว้ข้างในแล้วนำผ้าเช็ดตัวมาห่มทับมากกว่าว่างั้นก็ยังไงก็มันก็ดูไม่
ฮะ ก็ยังไงก็ดูไม่ดีอะฮะยังยังไงมันก็ดูไม่ดีหรอกลูกเอ
ไม่ไม่ไม่ดีอะหนูเอ้ย นะ
เดี๋ยวยังบอกเพื่อความสนุกสนาน
้ย เอ้ย
มันสนุกตรงไหนนะ
มันก็สนุกในกลุ่ม
เพิ่งจะเริ่มโตเป็นสาวเพิ่งยังเด็กหญิงกว่าๆเองมั้งเนี่ยเลยจะรีบไปไหนทันยังไงก็ทันเชื่อเหอะ
เออ <laughs>
ทันเนี่ยหมายถึงอนาคต
เออ
หมายถึงอนาคตยังทันรุ่งอยู่ใช่ไหม
ทัน เออทันผู้ชายอยู่ <laughs> ไม่ต้องกลัวผู้ชายหมดหรอก
เออ โอ้ยมันยัง
อ๋อ
มันยังรออีกเยอะ
อันนี้มันของคู่กันในสังในโลกมนุษย์เนี่ยแหมมันก็มีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชาย
เอ อ โอ้ ว่ากันไป
ก็เอาเป็นว่า
อืม
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วกันนะนะ
เออบอกเลยว่าไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
อืมนะฮะเด็กๆที่ดูกันก็จำในสิ่งที่ดีกันก็แล้วกันนะฮะ
อืม
ลูกๆหลานๆเห็นก็อย่าไปทำแบบ
อันนี้เขาว่ายังไงข่าวที่นี่เขาบอกว่าแม่เผลอหลับหนูน้อยขวบเศษ นะฮะคานตกสระน้ำดับ อันนี้เป็นเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์
นี่อุทาหรณ์เผลอเลอกันเผลอเลอการเลี้ยงลูกนะฮะ
นี่ฮะนี่ฮะนางเด็ก
นี่เรา
หน้าตาน่ารักน่าชังเชียว
อันนี้เราก็ไม่ได้กล้าไม่อยากจะว่าใครไม่อยากจะโทษใครนะแม่ก็อาจจะ
เผลอเลอนะ
เผลอเลอแล้วก็อาจจะเหนื่อยงานมาแล้วก็หลับแล้วทีนี้มันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำเราจะว่าอีท่าอะไร
ลักษณะจะเป็นลูกครึ่งเลยนะเนี่ยคุณหยองนะ
ลูกครึ่งยังไงฮะ
เนี่ยแหละเขาบอกว่าเขาบอกว่าได้เกิดเหตุน่าสลดและน่าเศร้าใจเมื่อหนูน้อยวัยหนึ่งขวบสี่เดือนชื่อเด็กชาย มาคัสอะไรเนี่ยฮะมาคัส
ฮะ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็อ่าน ได้แค่นี้แหละครับสัญชาติไทย
<laughs>
ลูกครึ่งอังกฤษไทยอังกฤษนะครับได้คลาน
อืม
มานมานเด็กชายมานครัตอืมอืม
ออกจากบ้าน ได้พลัดตกลงไปในสระ ว่ายน้ำภายในบ้านพักหรูจนทำให้เสียชีวิตก่อนที่นางมาริดาเพียสอายุสามสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหกสิบแปด ลาวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตกับสามีคือนายแจ็คเพียสอายุห้าสิบปีสัญชาติอังกฤษ
โอ้โห
พยายามช่วยขึ้นมาจากสระน้ำแล้วแต่ไม่ทันการนะครับ
โอ้ย
คือ คือเป็นลูกครึ่งอะนะก็หน้าตาน่ารักอยู่แล้วนะ
เป็นลูกครึ่งแล้วก็ ดูแล้วว่าน่าจะอยู่ในบ้านหรูแล้วก็สระน้ำก็คงจะเป็นสระน้ำที่อยู่ใกล้ๆบ้านคือเปิดประตูออกไปก็เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นี่หลับกันนะที่นี่เพลียกันนะดิแล้วก็ลูกก็คานนะดิ
แล้วเด็กเห็นน้ำก็ไป
ลูกก็คานออกไปดิ
ก็ไปทำอะไรเพียถามจริง
เลยสิ
เอาคนทำงานทำการก็ต้องเพลียต้องเหนื่อยนี่ใช่ไหมแล้วเด็กลูกนี่มันตื่นไม่เป็นเวลาเวลาอยู่แล้ว
หมาย หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหม
นะใช่ครับเอ
<laughs> ก็ก็น่าสงสารเด็กเนาะ
อ
เด็กแล้ว
น่าสงสารเด็กนี่นะฮะเด็กเขา
เดือนขวบกว่าๆนี่มันจะอะไร
เด็กเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะอืมก็น่าเห็นใจนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป
ก็ต้องระมัดระวังนะใครมีลูกมีเต้าเล็กๆอย่างนี้อย่าไปปล่อยให้เขาเล่นอยู่ตามลำพัง
ต้องระมัดระวัง อ่า อ่า
นะมันอาจจะเกิดเหตุที่ท่านไม่คาดไปถึงก็ได้นะ
คือสิ่งที่เราคาดไม่ถึงมันเกิดใกล้เลยใช่
อันนี้ ต้องระมัดระวังฮะ เรามาดูข่าวนี้ฮะ ข่าวนี้เขาบอกว่ารวบเกณฑ์หนุ่มหลอกมอมยาบุรุษพยาบาลแล้วลูดทรัพย์เกลี้ยง
อืม
<laughs> อันนี้อันตรายนะ
สังคมไทยเราเนี่ยก็มีสารพัดอย่างเนี่ยนะ
ร้อยแปดพันเก้าฮะ
เอ อ
นี่
เขาบอกว่า เอ เอส ผู้จัดการรายวันเนี่ยนะฮะ
เนี่ย
ผู้จัดการออนไลน์เนี่ยครับก็รายงานมาว่าร้อยตำรวจเอกสุรพัฒน์เพ็ญศรีรองส
ฮะ
สวป
วสสพสพอเมือง
อุดร
อุดรธานีนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน พิสูจน์ พิรุธเหรอ
พิรุธ
พิรุณสิ
<laughs>
แม่แปลว่าอะไรครับเนี่ย
ได้ได้แถลงข่าวผลการจับกุมนายมิน กองพันตาอายุ ยี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่ง หมู่
ท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
จังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยของกลางโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า จำนวนหนึ่งเครื่อง
อืม
พร้อมกับกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลหนึ่งใบและผู้เสียหายของผู้เสียหายเนี่ยยาไอซ์อีกห้ากรัม เนี่ยนะฮะอยู่
ศูนย์จุดห้ากรัมเลยนะ
ศูนย์จุดห้า กรัมนี่นะฮะอยู่ในขวดแก้วอุปกรณ์การเสพยาไอซ์จำนวนสามขวดยาซาเน็ต
ซาแนกนะ
ซาเน็ก
นั่นแน่
หรือยานอนหลับจำนวนสองเม็ด
หรือ สองเม็ดนะฮะและบดเป็นผงอีกหนึ่งถุงโอ้
ยาป๊อปเปอร์นะครับจำนวนสองขวดโอ้ล้วนแล้วแต่เป็นยาเสพติดทั้งนั้นเลยไม่อยากอ่านนะ
ฮะ โอ้ ถ้าไม่อยากอ่านนะฮะก็ทีนี้ก็
ยาไวอาก้าเออไวอาก้านี่แยกออกมาหน่อย
เนี่ยเนี่ย อันนี้ <laughs> เวลาก้าเนี่ยพอได้อาศัยกันบ้าง
แหม อันนั้นไม่อ่าน
เออล้วนแล้วแต่เป็น
เนี่ย
เออ
อบายมุขทั้งนั้นเลยที่แกมีไว้ครอบครองเนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้น
อ่ะ อืม
ตอนนี้สืบเรื่องมาจากเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับที่ผ่านมานายบอยนามสมมติอายุยี่สิบห้าปี
ฮะ
บุรุษพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรเนี่ยเขาแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกนายมินกองบันตา
ฮะ ครับ
ซึ่งรู้จักกันทางเฟซบุ๊กในกลุ่มเกย์เนี่ย
ฮะ
ทำการมอมยาก่อนที่จะลูดทรัพย์ไป
ฮะ
เหตุเกิดที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่บ้านถ่อนตำบลบ้านเลื่อมซึ่งจากการสอบสวนของเจ้าที่สามารถจับกุมตัวนายมินได้ที่ห้องพักหมายเลขที่ เอ เก้า เดอะแกรนด์พาเลซภายในซอยจิตรคามถนนทหารตำบลหมากแข้งเนี่ยนะครับ
ตำบลหมากแข้งจังหวัดอุดรธานีใกล้ๆบ้านเพื่อนผมนะฮะก็เป็น
นะครับจากการสอบสวนนายมินเนี่ยนะให้การรับสารภาพว่าตนมีอาชีพเพราะลูกสุนัขขาย
เขาว่า อ๋อเพาะลูกหมาขายว่างั้น
โอ้โห
อ่าอยู่ที่อุดรนั่นแหละ
เถอะอืม โอ้ทำหลายอย่างนี่มอมยาด้วย
อ่า
<laughs> ทำยา
กลางกลางวันเนี่ยเพาะลูกสุนัขกลางคืนมอมยาหนุ่มๆไง
โอ้ดีมากเป็นเกย์เป็นเกย์นะฮะอ่ะก็ว่ากันไป
<laughs> ระยะหลังขายไม่ดีจนมารู้จักกับไดบอยผู้เสียหายทาง เฟซบุ๊ก ในกลุ่มเกย์
โอ้
จึงได้ติดต่อพูดคุยถูกคอกันจากนั้นตนก็ได้ไปเจอกันครั้งแรกที่สถานที่ทำงานเพื่อยืมเงินจำนวน สามพัน บาท
อ่า
อ๋อไปยืมเงินกันก่อนนะครับก็ไปถ่ายโทรศัพท์มือถือที่นำมาจำนำไว้และช่วงเย็นในวันนั้นก็นำเงินมาคืน
ฮะ
หลังจากที่ไปถอนได้มาแล้วก็เอา
ครับ
คืน
มีมีเงินมาคืนด้วยเหรอ
มีเอามาคืนแล้วก็หาวางแผน
อ้าว
อ๋อทำทำดีก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
มอมยาทำดีก่อนแล้วก็ลูดทรัพย์กันเลยนะฮะ
จากนั้นก็พูดคุยติดต่อกันจนไอ้บอยตายใจจึงได้บอกให้มาหาที่ห้องเช่า
ฮะ เออ
ตนจึงใส่ยานอนหลับในน้ำอัดลมให้ดื่มแล้วก็นั่งพูดคุยเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงยาออกฤทธิ์นะนายบอยก็หลับเป็นตายไม่รู้ตัวจึงขโมยทรัพย์สินของผู้เสียหาย
ฮะ
เช่นสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือ
โอ้ อืม
เอาไปขายได้เงินมา แปดพัน บาทก่อนที่จะเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
โอ้
กลับมาเออมาไปที่อุดรอีกครั้งหนึ่งเพื่อหลอกเหยื่อรายอื่นต่อไปจนมาถูกตำรวจจับกุมได้
โอ้
อ่าว่ากัน
แกก็ชะล่าใจอะนะ
ก็จะล่าใจก็จะทำได้เรื่อยๆคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะวันนี้ก็เวลาหมด
เออ
ก็คงพอแล้วได้
หมดเวลาจริงๆนะฮะ
ได้ไปตั้งแปดพันแล้วก็ไปกินในคุกก็แล้วกัน
ฮะ
มันมันมีคลิปอีกไหวไหมเนี่ยคุณหยอง
มันไม่ไหวมันหมดเวลา
ได้ได้ฮะปล่อยได้เลย
มีเปล่าคลิปเนี่ย
ไม่มีไหม
ไม่
ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วครับ
ไม่น่ามีนะ
เอาเอาไว้
อ๋อมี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 คลิปมีคลิป
อ่าอ่าให้ดูคลิปให้ดูคลิปสุดท้ายกันหน่อย
อ่าแต่ว่ามันไม่ทันซะแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันซะแล้วเอา
เอาไว้
โอเค
ไว้เสาร์หน้า
วันเสาร์วันเสาร์
เอาไว้เสาร์หน้าแล้วกัน
เสาร์หน้าจะให้เปิดดูตั้งดูตั้งแต่ตอนแรกเลยคลิป
ครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมพวกเรานะฮะวันนี้หมดเวลาเวลาหมดไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ